สวัสดีครับก็กลับมาพบ กันเหมือนเดิมนะครับในส่วนนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะครับสีประจำวันเกิดก็คือสีแสด นะครับ เลขที่ ให้คุณ โดยตรงตามทักษะเนี่ยก็คือ หมายเลข1นะครับ ผม หมายเลข1ก็จะบอกว่าบวกแล้วกันเป็นเลขใน ให้คุณ เป็นในทางบวกนะครับก็คือ หมายเลข1คือสีแดงนะครับ ลองมาก็คือหมายเลข6นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่ง4นะครับ กลุ่มนี้นะครับคือตัวเองตรงนี้นะครับเป็นเดชเป็นสีตรงนี้เป็นมนตรีนะครับตรงนี้เป็นมูละก็คือหมายเลข2ก็ใช้ได้นะครับ ก็คือ1 2 4 6นะครับก็ว่ากันไปเรียงกันไปนะครับก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ ก็คือ1 6 4 2ตามนี้ นะครับหรือจะเป็น1 4 6 2ก็ได้นะครับก็สี แล้วก็ในส่วนของเลขที่เป็นกาลกินีผมจะทำให้เป็นเลขลบ ก็คือหมายเลข7นะครับ หมายเลข7ก็คือนี้นะครับกาลกินีนะครับส่วนเลขซึ่งจะไม่ควรใช้เลยในหมายเลขโทรศัพท์ก็คือพวกตั้งแต่01ถึง09แล้วก็กลุ่มดาวซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรู1 3 4 8 6 7 2 5นะครับอันนี้เป็นดาวไม่ควรจับคู่กันนะหมายถึงดาวที่มันจับคู่กันเป็น ชุดเลขแต่เลขที่เป็นกาลกินีของคนพฤหัสก็คือเลข7นะครับ ก็ ทีนี้เราลองมา จับคู่กันดูนะครับว่าในกลุ่มตรงนี้นะฮะดาวที่ให้คุณกันตรงนี้จับคู่กันจะได้เลขอะไรบ้างนะครับ คืออย่างแรกก็คือถ้าจับคู่กันจากก็จับเป็นคู่1 4อย่างเงี้ยนะครับ1 4 4 1ก็ ใช้ได้เลยนะครับก็นำมา จับ ใช้เลขได้นะครับ ในกลุ่มของอีกเลขหนึ่งคือ ทีนี้มาดูหมายเลข เลข4คู่กับอะไรได้หรือหมายเลข6นะครับ ก็เอาเลข6แล้วกัน6 2 6 4 6 2 2 6นะครับ6 4แล้วก็4 6อันนี้เป็นของ คนวัน พฤหัสนะครับแล้วก็ทีนี้มาดูหมายเลข2นะครับหมายเลข2จะคู่กับอะไรหมายเลข2ก็ต้องคู่กับ2 4 4 2อันนี้ก็เป็น หมายเลข คู่มิตรนะครับส่วนตรงนี้มันจะเป็นคู่ธาตุกันนะครับ2กับ5จะเป็นดาวคู่ธาตุดินกัน นะครับ เลขห้ามใช้คือหมายเลข7ก็คือสีม่วงรถสีม่วงถ้าเป็นรถสีแดงได้นะครับสีเทาสีเทาบรอนซ์ได้สีฟ้าสีน้ำเงินได้ สีเขียวได้นะครับแล้วก็สีเหลืองสีขาวก็เป็นรถยนต์ได้ บ้านเลขที่ก็ นะครับพวกเลขคู่ศัตรูเนี่ยเช่น1 3 4 8 6 7 2 5เป็นข้อห้ามนะครับแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ ตั้งแต่ หมายเลขอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ควรเป็น0102จนถึง09ในทางกลับกันนะครับแล้วก็เลขคู่ศัตรูของทุกคนเลยเลขเนี้ยเลข3773เลข3883เลข3113หรือ3003อะไรพวกเนี้ยนะครับก็ถือว่าเป็นเลขเสียของ ทุกๆคน นะครับแต่เลขเสียที่ไม่ควรใช้ของคน วันนี้นะครับคือนี่นะครับ เป็นกาลกินีแต่78อาจจะคู่มิตรเนี่ยมันก็อนุโลมได้ใช้ได้แต่ส่งผลได้ไม่เต็มที่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับของ ท่านที่เกิด วันพฤหัสอันนี้ไปถึงเลขของกลุ่มวันพฤหัสนะ ที่เราเรียงดูกันตามทักษะนะครับแต่ส่วนในดาวคู่ดี ก็จะมีในกลุ่มของเลขดาวคู่มิตรเช่น1 5 2 4 3 6 7 8แต่8นี่ถ้า7 7ตรงนี้มันเป็นกาลกินีก็ บั่นทอนนิดหน่อย นะครับส่วน1 5 2 4 3 6ใช้ได้นะครับแล้วก็พวกเลขโสรสก็จะเป็น1661อะไรอย่างเงี้ยนะครับ1661นะครับก็ใช้ได้เช่นกัน นะครับส่วน6จะไปคู่กับ6462 63 36อย่างนี้นะครับ ก็ดูกันไปนะดูดาวคู่มิตรเป็นหลัก อันไหนเป็นกาลกินีก็ให้คุณน้อยหน่อยนะครับแล้วก็เลขกลุ่มนี้ ครับแล้วก็เลขติดหมายเลข0นะครับ ก็จะเป็นแนวทางของการนำทักษะมา ประกอบใช้กับตัวเลขนะครับ ส่วนกลุ่มของหมายเลข9ก็ได้นะครับ9ก็จะเป็นพวก19 29 39นะฮะทีนี้เรามาดูในกลุ่มของเลข9นะครับ เลข9ที่ทุกคนก็ใช้ได้19อย่างนี้นะกลับกัน29 39 49ก็พอได้59ก็ได้69อ้าว79ก็ พอได้89ก็ได้นะครับ ถ้ารวมถึง99เลขชุดพวกนี้นะครับถ้าไม่ได้เป็นการเลขดีของใคร ก็หยิบได้แต่79 78อย่างเงี้ย79ก็จะให้ผลบั่นทอนนิดนึงก็ไม่เป็นไรแล้วก็หยิบมาใช้ตัวไหนที่ไม่เป็นการเลขนี ในเซตพวกนี้ของคนเกิดวัน พฤหัสนะครับ คนอื่นก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ดูตามทักษะกัน นะครับแล้วก็พวกกลุ่มดาวคู่มิตร อันนี้เลขต้องห้ามนะครับแล้วก็เลขที่ติดศูนย์ในหมายเลขโทรศัพท์โอเคครับก็หวังว่าน่าจะ เป็นประโยชน์ของท่านที่เกิดวันพฤหัสสีประจำตัวคือสีแสดสีที่ให้คุณตามทักษะคือสีแดงแล้วก็สีเขียวแดงเขียวให้คุณ ได้เลยนะทั้ง ตำแหน่งสีและมนตรี แล้วก็ตรงนี้เป็นตำแหน่งดาวเดชตรงนี้นับ3และนี่มุลละ ก็ได้สีขาวสีเหลืองอ่อนใช้ได้เหมือนกัน ครับโอเคครับก็ขอให้ท่านที่เกิดวันพฤหัสดูไว้เป็นแนวทางแล้วก็เอามาเลือกใช้ถูกตามกาลเทศะและเวลานะครับขอให้ท่านโชคดีเดี๋ยวคนเกิดวันศุกร์พบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ